ดีดแห้งเออเออ
ขาดหมดแล้ว
อีหยังล่ะ
ขาดแล้วตัวน่ะ
อีหยังล่ะ
ปล่อยเลย
เออ
เอาออกจากดาบ
เดี๋ยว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  เอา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  เฮ้ย
มาเลยเฮ้าเฮ้า
เฮ้ย โอ้โอ้เออ
วิ่ง
เออไปแล้วครับ ไปแล้วครับแม่ครับแม่ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ อันนี้ก็อยู่กับเราช่องพายมิ่งมงคลนะคะ คุณแม่สายชิว คุณแม่สายโยกโอ้โห อารมณ์ดีค่ะ อารมณ์ดี อาโยก อ่ะ ว่าแต่ว่าลูกชายคุณหายไปไหนเนาะ ลูกชายเจ้าหายไปทางใดค่ะ คุณแม่คะ โอ้ยจักว่าไปหยันดื้อจักว่าไปป่วนอยู่ทางใดบุนี่อันนำหาโลดเอื้อยเจ้าว่าซาน ไป ตามหามิ่งต่อ อุ้ย โอ้โห ปาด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  ปาด อื้อหือ
ใช้โคมันนั่น
คือได้ใส่ชุดรอทหาร คือได้ใส่อันชุดทหารเท่แต่ครับ
นิ่ง
ผมไม่เล็กเพอร์กินครับผม
โอ้โห
ไม่เล็กเพอร์กินยุทธจากยุทธไม่ใช่ อเมริกาครับไม่ใช่
ขอบคุณคุณแม่เล็กเพอร์กินจากอเมริกา
ขอบคุณครับ Thank you very much
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ชุดทหาร นายทหาร คือรอแท้อู้
อุ้ยอุ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ยโอ้
แต่ว่า เอ้ยอีหยังมีบ่อน้ำฮะ อีหยังคือมีบ่อน้ำอยู่ทั้งหัวล่ะแม่ ว้า
อีมิงไม่เอาไม่เล่นกูย้ายแล้ว
ย ตานเต้ยบ่ เอาเกิดศึก ดึงสายยางกับคุณยายแล้วป่ะนี่อื้ออื้อโอ้โห
ไปดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดึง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 
ขี่แล้วเฮ้ยผมจะขี่แล้วครับ ผมจะขี่แล้วครับ
มันหนาวครับมันหนาว
พอดึงไม่เอา
นั่น
ไม่ดึงไม่ดึงปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้เออเออ
มันขี่เมื่อไหร่ที่เหม็นเธอวะ
อุ้ยฝุ่น เหยียบหอดเอื้อเจ้าของเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นี่มา
มันหนาวมันหนาว
ดึง อุ้ย
เออเอา
ฮัดฮัดฮัด
เอา
ปล่อยเลยฮะ
เอาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ผมมาใช้กันเลยเขาไม่อยากเป็นทหารหมด
เฮ้ย โอ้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 
ไม่อยากเป็นทหารนะ
เอาเอาโอ้ โอ้เจ้า หลบเด้อเจ้าหลบเด้อดีดแห้งดีดแห้งเออเออ
ขาดหมดแล้ว
อีหยังล่ะ
ขาดแล้วตัวน่ะ
อีหยังล่ะ
ปล่อยเลย
เออ เดี๋ยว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 
คุณก้าวออกมาคุณได้
เอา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  เฮ้ยเฮ้ย
มาเลยเอา
โอ้โอ้เออเออเออไปแล้วครับ ไปแล้วครับแม่ครับแม่ครับแม่ครับ
เดี๋ยวโอเคมาโอเคมาเอา
โอ้
โอเคมา
เออ
ออกแล้ว
โอ้ยเนาะ ว่าสิให้รอ ว่าสิให้เท่น้ำบ้านน้ำเมืองเบิน นั่น
นั่นเอาขึ้นมาแล้ว ไป
เรียบร้อย
บ่ต้องกินดอกน้ำ
เออ โอ้โอ้ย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 
เอา
เออ เอาเรียก
พาไปทั่วเนี่ยฮะ
โอ้ยสงสัยชอบโบมากกว่าอีมิ่งอีมิ่ง
เอา
อีมิ่ง เนาะ
ขี่กันเหม็นขี่ไปไหน ขี่ลานี่นะครับ
ขี่ผู้ใดคือเหม็นแท้
ขี่
กินหยังมาขี่ โอ้ โซโซโซ ย้อนแล้วนั่น เป็นหยัง บ่มักใส่ติ บ่แม่นว่าบ่มักใส่
ฟ้องคุณตาเนี่ยฟ้องคุณตาด้วย โอ้ย
ตาครับช่างพ่ออ้วนวะ เอาหยังมาใส่ก็ตาลานี่ ก็เลยแบบว่า หุนหวยแหมบ่หูสะบัดหน้าสะบัดหลัง
มิ่งน่ารักมากเลย
สะบัดซ้ายสะบัดขวา
อีมิง
โอ้ยตายแล้ว
ไม่ไปไม่เข้าไปไม่เข้าไปลูกป่ะถอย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 
ถอยเลยถอยเลย เขาจิเป็นพอพันธุ์ มาใส่โบให้กันจังใด ฮะ
มาแล้วยินเสียงรถแล้วเยี่ยมตัว
เตรียมตัว
ไป
นั่นเออ เออเออ
ไม่ไปเลย ชุดยังไม่ใช่เฮลาตรงนี้มันทหารบ่มักยัง
มักโบ
เรามักโบนะ
ตาตา
ไปเลยคุณตา
เขาไปอีกแล้ว
ไม่เอาไปลูกมา
มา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 
นี่ ไปมา
โอ้ยเนาะ
ถอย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  ถอย
<laughs> คุ้มเทือละสองเทือละสามนั่น
ถอย
หันไปทางพุ่นอีกแล้ว
ไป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 
อุ้ยความวุ่นวายยังไม่จบแค่นี้นะคะนี่
ไป
สิมีอีกอยู่
อู
สิเอาคักปันใด
้ย อู้
ฮะ ขนาดว่า
ผมข้อ
ตอนออกแล้วเด้นี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ขนาดว่าก้อนอือออกแล้วนะคะโอ้พออ้วนยังว่าโอ้ยขมคอแท้นอ ถ้าบ่ท่านออกสิซ้ำใด
ไปลูกไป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 
ว่าซั่น
ไปหาแม่เลยไป
มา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 
เอาอย่าเอานี่มานี่มา นี่
ยังไม่รู้ตัวนะคะว่ามีอะไรอยู่บนหัว <laughs> น่ารัก
ครับคน
ครับละ
นั่งลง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 นั่ง เอ้ย โอเค
เทใส่ฝ่ามือให้เพิ่นดูดเอา ดูดเอาลูกดูดเอา
หูบเอา ช้างกินไม่เปรี้ยวแต่คนกินมัน
บ่เปรี้ยวดอกของเด็กน้อยแซ่บคือหยังนี่
ต้องเอาไอ้พันมิลลิกรัมมาเจียมไหมจากเม็ดนึงไหม
แซ่บครับแซ่บเด็กน้อยก็มักจังซี่ล่ะครับ
ครับก่อนเสียง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแม่สุดาพรนะครับผมวิตซีนะครับวิตาซี อันนี้คือสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
กินอะไรไม่รู้กินหมดขอให้วิตามินซีครับผมไม่หมด
ชอบมากนะคะ
ครับก่อนดี
โอ้อย่าให้แต่มันเฮียหลายลูก
ผมครับก่อน
ขอบคุณครับ
ดัง
ดูท่านั่ง
ลุกขึ้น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  อุ้ยเฉียวกรอบกรอบวะ
ดังดีแถวนี้ ฮะ
กรอบ
แต่ว่ามันก็แซ่บอีหลีมันแซ่บแซ่บ
ไม่ทอดมาใหม่มันก็เลยกรอบไง
ความร้อนได้น้ำมันได้ความร้อนได้ไฟได้ โว้ย
กรอบ
ไปแล้วเนาะ
กรอบปะกรอบปะ กรอบปะบอกก่อนกรอบปะ กรอบปะ กรอบปะ กรอบปะ
เอา
กรอบปะ กรอบปะ
โอ้ย มันติดมันติด
พอแล้วพอแล้วพอแล้วขึ้นมาขึ้นมาพอแล้ว
พ่อเราบอกพ่อ
มึงเตะเกือบกระจุยเลยเมื่อกี้นี่
โอ้ โจทย์ยากหนักใจแห้ง ใส่ชุดไห้บ่ได้
ดงดีโดดีดงเต้นลงลงโทลงทุงโดดดีดงโดดดงก่อน โดดดีดงดีโดดีดงมาเต้นลงทงลงโทลงทงเต้น
งงงงงง
โดดีครับก่อน
ทำให้มิ่งงงเลยครับ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บยังไม่จุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บ จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บ
เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง เก็บใบไม้แรกนะคะ หลายยังมาท่านได้อิ่มเลยพ่อ
จุ๊บจุ๊บ
ของโปรดประโยชน์เยอะ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
กระปุกหนึ่งประมาณ3 วัน <laughs> ยังโดนคือ4 มือ เล่นแล้วเล่นแล้วตาสายยาง ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืม1ไลค์1แชร์
เอาไว้ครับก่อน ครับก่อนครับ
1 Subscribe นะคะ
ครับก่อนครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ
ครับก่อนครับ
เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของน้องมิ่งนะคะ
ดัง
ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพไม่เหมาะสมขออภัยด้วยค่ะ
คุณล้างตายัง
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้
ตาจะไม่ล้างตาจะไม่ล้างเลย
สวัสดีค่ะ